ประวัติ นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คนที่ 55 ของเมืองไทย นางสาวตรีนุช เทียนทอง เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2515 เป็นบุตรีของนายพิเชษฐ์ เทียนทอง กับขวัญเรือน เทียนทอง อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระแก้ว มีพี่น้อง คือ ฐานิต เทียนทอง อนุรักษ์ เทียนทอง และบดี เทียนทอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการเงินการลงทุน และปริญญาโท สาขาเศรษฐศาสตร์ จากเวสเทิร์น อิลลินอยส์ ยูนิเวอร์ซิตี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้านชีวิตส่วนตัว สมรสกับนายแพทย์เจษฎา โชคดำรงสุข นางสาวตรีนุช เทียนทอง ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วในครั้งแรก และครั้งที่สองในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช 2544 และการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช 2548 สังกัดพรรคไทยรักไทย ต่อมาในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช 2550 ได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 3 ในสังกัดพรรคประชาราช และในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช 2554 ได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 4 ในสังกัดพรรคเพื่อไทย ในพุทธศักราช 2561 ได้ย้ายมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐและในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพุทธศักราช 2562 ได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 5 และในวันที่ 22 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2564 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ